สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ มีคำถามนะคะ มีคำถามถามเข้ามาว่าไฮไลท์กับโลไลท์ต่างกันยังไงนะคะไฮไลท์กับโลไลท์ไฮไลท์ก็คือตรงตัวเลยนะคะ ก็คือทำให้สว่างขึ้นนั่นเองนะคะ คือเพิ่มความเป็นสีที่สว่างขึ้น เดี๋ยวสไตล์จะเอารูปภาพขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าไฮไลท์คือการที่ใส่ผงฟอกหรือว่าการที่ใช้สีที่สว่างขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ สมมุติเอาอันนี้มา อันนี้เป็นสีเบจนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะ อันนี้ดีกว่า สมมติอันนี้คือสีเบจ แล้วถ้าเราจับเป็นช่อๆนะคะ แล้วเราเติมสีนี้ลงไปเป็นช่อๆในในฟอยล์หรือว่าอ่าในอ่าวีบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเพิ่มสีนี้ไปเรียกว่าไฮไลท์นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีสีนี้อยู่แล้ว แล้วเราอยากทำโลไลท์ทำยังไง ก็คือเพิ่มสีที่เข้มกว่าลงไปนั่นเองนะคะ ไม่ได้เพิ่มในถ้วยสี แต่ว่าเพิ่มไปเป็นช่อๆเวลาเราทำสีนะคะ อันนี้เรียกว่าโลไลท์ ความเป็นไฮไลท์และโลไลท์ก็คือจะต่างกัน บางทีคนที่ ทำผมแล้วสีสว่างจนเกินไป สีส้มมากเกินไป หรือว่าสีบลอนด์มากเกินไป ดูน่าเกลียด ดูไม่แบบว่าไม่เหมาะสมกับสีผิว หรือว่าไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ สว่างเกินไปเราก็สามารถที่จะทำโลไลท์ได้นะคะ ก็คือการที่เอาสีเข้มลงมากลบเป็นช่อๆนะคะ เรียกว่าโลไลท์ หรือว่าทำด้วยวิธีการ section เป็น สไลด์ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น weave เป็นช่อๆเลยก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้หลายวิธีเลยนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคของการที่ ทำโลไลท์กับไฮไลท์นะคะ แล้วก็ มีคำถามอีกหนึ่งคำถาม วิธีแก้ผมที่สว่างมากจนเกินไปทำยังไง ก็คือทำได้ด้วยวิธีการทำโลไลท์ หรือไม่ก็
มาพูดถึง
ทำได้ด้วยสีที่เราพูดว่าถ้าสว่างจนเกินไปจะแก้ยังไงนะคะ เอาแผงสีมาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณบอกว่าสีแบบนี้ค่อนข้างที่จะสว่างเกินไปนะคะ ก็คือให้ใช้สีที่ มีความสว่างน้อยกว่า หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะ ลองแบบ หนึ่งระดับแค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาไฮโดรเจนที่เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆนะคะ ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ก็มันก็จะ drop ลงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าสีระดับ เก้า หรือว่า สิบ มันสว่างจนเกินไปก็ให้เลือกสีที่อ่อน เลือกสีที่ เลือกสีที่เข้มลงมา หนึ่งถึงสอง ระดับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือสีระดับ แปด ซึ่งมันค่อนข้างที่จะสว่าง ถ้าเกิดสมมุติว่า ไม่รู้จะทำยังไงแต่ไม่อยากทำ lowlight อยากได้สีเสมอกันเลย ไม่อยากมีไฮไลท์ lowlight อยู่บนหัวนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้กับตัวนี้ผสมกันอย่างละครึ่งนะคะ ก็จะ drop ลงมาหรือไม่ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มัน สามเปอร์เซ็นต์ ของไฮโดรเจนมันจะทำให้ผม เข้มขึ้นนะคะ มันไม่ได้เปิดเกล็ดผมแล้วทำให้สว่างขึ้นนั่นเอง